คิดดู
ไม่ไม่มันเหลือน้อยเกิน
มันไม่มีแล้วจริงๆวายซื้อจริงอะไรจริงกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับโอ้
ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อ
my god เธอตัวเลขนี่คือหน้าจอปลอมป่ะเอาดี
เนี่ย มันเคยปลอมไหมล่ะ
ๆมันหน้าจอปลอมไหมอ่ะ
พี่ก็เช็คหลังบ้านร้านพี่ได้วันนี้ไม่มีร้านคนอื่นไปเช็คเลย
อยากอยากรู้ว่ามันมันคือมันคืออะไรอ่ะเจนนี่
แปรงเหลือเก้าแล้ว
จะเอาให้ถึงล้านเลยเหรอถ้าล้านนี่คือพี่จะลง ไอ จี สามวันรวดเลยนะ
เออ ไม่ได้ TikTok TikTok I love TikTok
อุ้ย I love TikTok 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 I love TikTok
TikTok มายัง
I love TikTok
มีคนอยากได้ palette ด้วยนะคะเนี่ย
ตายแล้ว
พี่แปรงเหลือสี่เซตสุดท้าย
ตบไหล่แรงๆเลย
เฮ้ยเหลือสุดท้ายแล้ว
แป้งเหลือสี่เซตสุดท้าย
คนส่วนใหญ่ว่าลืมเนาะ
โอ้เป็นธรรมดาจะห้าแสนแล้ว
โอ้ my god I love TikTok นะคะ
เหมือนกันแหละ
อ่า
ลืมกันได้
สรุป
คนลุก
โอ้ my god พี่
Oh my god
บ้าไปแล้วว่าเอาจริงป่ะฉันแต่งตาแต่งคิ้วอะห้าแสนอะฉันว่าถ้าเกิดจบที่ติดขนตาปลอมน่าจะยอดล้านหนึ่งละตอนเนี้ยมีมีตะกร้าต่อไปเลยได้ไหม
พี่มีลิฟต์ขายไหมล่ะวันเนี้ย ได้ตอนนี้แปรงจะหมดให้แปรงหมดก่อนแปรงเหลือหนึ่งเซตสุดท้ายจะเป็นของใคร
ว้ายหนึ่งเซตสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดี
นี่มันขึ้นเตือนเลยว่าเหลือหนึ่ง
หนึ่งเซตนี้คือไม่ใช่เจนนี่นะคะอันนั้นน่ะ
อ๋อนี่กดแล้วค่ะ
มีอันนี้เผื่ออายไลเนอร์
จริงปะ
จริง
สัญญาณไม่ดีเลยทีนี้ ลอยกระทงด้วย
สัญญาณหายเลยลอยกระทงหายเลยตอนนี้
เขาบอกว่าวันนี้มีไฮยาไหมวันที่วันที่สิบวันที่สิบแกของหมดตั้งแต่โอ้ my god แล้ว
วันนี้ไม่มีไฮยาวันที่สิบ เพราะว่า ใช่ไฮยาคือผลิตยังไม่ทันทุกคนวันนั้นทุกคนกดไปหมดแล้วใครได้ไปคือโชคดีมากแปลหมดแล้ว
ยังไงพี่ศักดิ์
หมดที่หมายความว่าหมดบริษัทนะ
หมดแล้วหมายถึงหมดบริษัทไม่เหลือไม่เหลือแล้วทุกคนไม่เหลือของขายด้วยใครอย่ามาตามหาไม่มีของขาย
ดีนะกดทันแม่งเกือบกรีด
ไม่มีไม่มีจริงๆอันนี้พี่พูดเรื่องจริงเลยนะ
ที่อยู่ถูกปะวะที่อยู่บ้านเก่าปะวะ
เธอมันไม่ไม่มีของแล้วจริงๆคือต่อให้หาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะ
รีบไง แล้วดินสอเขียนคิ้วกับมัคคาร่าเหลือกี่เซตคะ
เธอแต่ว่ามันตลกมากนะแปรงมันเซ็ตละ สองพันห้าร้อย นะมันไม่มันแปลว่ามันไม่ได้แปลว่าของของแพงขายไม่ได้ใน TikTok นะ
ไม่ค่ะถ้าของคุณภาพคือพี่ขายเป็นหมื่นคนก็ซื้อแต่ต้องคุณภาพจริงๆไง
เฮ้ย เฮ้ยแปรงไม่ได้แบบแสดงว่าลูกค้า TikTok คือลูกค้าแบบมีเงินน่ะ
อุ้ยคนซื้อแปรงเกือบสองแสน
อ๋อ Iconic ไหม Iconic Iconic ขึ้น Iconic ได้ไหม
ไอคอนิกคืออะไรอ่ะ
นี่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 
อุ้ยพี่ที่วันนั้นเราขายแปดร้อยเก้าสิบ
ใช่วันนั้นคนกดไม่ทันแปดร้อยเก้าสิบวันนี้โปรเดิมได้ไหม
ไปแปดร้อยเก้าสิบหรอ
แปดร้อยเก้าสิบได้ไหม
ทีมงานคะเจนนี่ขอโปรเดิมวันนั้นได้ไหมคะ
โปรเดิมวันนั้นได้ไหมคะนี่ทุกคน
พี่จักน่ารักเนาะแกไม่ค่อยเช็คหลังบ้าน
แปดร้อยเก้าสิบหรอ
เธออันเนี้ยมันคืออายแชโดว์ที่เนื้อดีมากเพราะว่าอายแชโดว์ที่ดีอ่ะเนื้อมันจะไม่เป็นฟอสลงมาเปิดใต้ตา
พี่อย่าใช้คำที่มันแปลไม่ออก
คือหมายถึงว่าอายแชโดว์ที่ดีเนี่ยมันจะต้องแบบทาแล้วเนี่ยไม่เป็นแพนด้าอ่ะ
ไม่เป็นฟอส
ไม่เป็นแบบว่าผงดำๆลงมา
แต่หนูจะได้พูดกับคนอื่นได้ว่าเออไม่เป็นฟอส
อ่า ไม่เป็นฟอสไม่เป็นฟอส
วันนี้หนูตื่นเต้นเหมือนหนูแต่งงานเลยมีทีมชุดด้วยอ่ะ
ใช่ไงนี่ชุดนี้อันเดียวกันกับนางงามระดับโลกใส่นะ
อุ้ยแล้วพี่ไปทำนางงามอยู่ปะเนี่ย
เอาดราม่าเลยอ่ะ
ว้าย
จะเริ่มอะไรก่อน จะเริ่มจากจุดไหนก่อนอาถามพี่ จะเอาจากจุดไหนก่อน
มันมีดราม่าเยอะเลยเหรอ
โอ้โห สุดๆ สุดๆ ได้ติดตามข่าวไหม
พี่หนูเห็นผ่านๆแต่ขอโทษจริงเอาเวลานอนก็ไม่มีแล้วอะ
เข้าใจเลยเจนนี่เพราะว่า
แต่ว่ารู้ว่ามันน่าจะหนักหน่วงเพราะเห็นคนแบบกดไลค์กันเยอะ
เห็นใจเห็นใจทีมงานนะ เห็นใจทีมงานทุกคนเลยอ่ะ อืม
ทีมงานอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ ปกติ
อันนี้พันหกเก้าสิบ
จริงนะ
ราคาเต็มนี่คือจากจากจริงจริง
งั้นพี่ให้แปดร้อยกว่านะ
ๆ เลยนะ
ทีมงานเจนนี่ขอราคาวันนั้นนะคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีปัญหาคุยกับเจนนี่เลยนี่กูเป็นเจ้าของ
อันนี้ มีคอนซีลเลอร์ นี่ปัดแก้ม เดี๋ยวปัดแก้มให้ดู
มีกี่เซตคะอันนี้
มีมีอยู่ไม่กี่เซตแล้ว เหลือเหลือแค่เฉพาะวันเนี้ย เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้เป็นเซต limited
มาแล้วค่ะ
อันนี้คือปัดแก้ม ดูนะ
จากพันหกร้อยเก้าสิบ
พันหกร้อยเก้าสิบ
ดีค่ะ
ก็คือเซตนี้จะได้คอนซีลเลอร์ contour ลิปสติก นี่นะครับทุกคน สีที่น้องฉัตรใช้อยู่ก็คือ Royal Romance ส่วนอันนี้เป็น Rose Couture จะออกเป็นโทนชมพูน้ำตาลกับโทนน้ำตาลส้ม นี่
สวยมาก
แล้วเป็นปัดแก้มที่ปัดยังไงก็คือแก้มไม่เป็นจ้ำ เวลาเราเลือกนะ หรือเวลาพี่คิด product นะ คือมันจะต้องปัดแล้วเนี่ย มันจะต้องไม่เป็นจ้ำ แล้วสีแก้มต้องไม่ออกมาก หมายถึงว่ามันต้องไม่เป็นตูดลิง เข้าใจปะคำว่าตูดลิงคือบางทีสีเม็ดสีมันชัดเกินอ่ะ พอปัดแล้วมันเป็นจ้ำ อ่า คน นี่ ยังไม่ทันได้ติดขนตาเลย
จะห้าแสนแล้ว
ห้าแสนแล้ว ขออายไลเนอร์หน่อยได้ไหม อ่ะ
สวัสดีค่ะ
จะห้าแสนบาทแล้ว
เต้นโอ้ my god ได้ไหมลูกค้าบอกถ้าขายได้ล้านหนึ่ง
โอ้ my god ล้านหนึ่งเดี๋ยวเต้นโอ้ my god เลย
เต้นท่าใหม่ไง เต้นท่าใหม่ไง เต้นท่าใหม่ไง
เดี๋ยววันนี้เราจะมีมีตะกร้าอายไลเนอร์ด้วยนะ
ชีโรด
ดินสอเขียนคิ้วหมดแล้วปะเหมือนของจะหมดแล้วนะ
ใช่
นี่นะทุกคน
จะหมดแล้วพี่
อ่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นหมดแล้ว
ทุกคนดูพอแต่งตาเสร็จแล้วเป็นไง นี่แนะนำนะ ความสวยคือการเอาฟอส เนื้อฟอสตรงนี้
มันไม่เป็นฝุ่นลงมาเลยเนาะ
มันไม่เป็นฝุ่นลงมา แปะที่หัวตานิดนึง
ไม่ติดจมูกอะไรหนูเลยอะ
นี่ยูดู นี่ดูยูยูดู นี่จะนี่ดูตา เห็นป่ะ หัวตามันจะเป็นแบบว่า feel แบบว่ามุกมุกนี่ นี่ นี่ กดลงไปเลย นี่
มีลูกค้าบอกว่าล่าสุดกดลงบ้านแม่กลัวผัวรู้
ว้ายจริงเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอก บอกว่าสวย เราสวยเราก็เขาก็เออสวยให้เธอดู
สวยให้เธอดูนั่นแหละ
นี่เอาจริงๆนะถ้านี่เป็นแบบว่า feel แบบว่าคุณผู้ชายนะแล้วผู้หญิงแบบซื้อเครื่องสำอางนะแล้วก็แบบว่าแต่งให้ดูนะนี่คือจะดีใจมากเลยนะ นี่แล้วก็เอาสีนี้สีนี้สวยมากเจนนี่สีที่มันชื่อว่า Rose Couture นะฮะ อ่ะ
รถให้ครูตู
เบนตรงนี้เวลาทาตาแล้วใครมีความเป็นจ้ำให้เอาสี Rose Couture ลงตรงเปลือกตาตรงนี้ มันจะช่วยลดความเป็นจ้ำ
ทุกคนห้าแสนแล้ว
Oh my god นี่ยังไม่ได้เอาจริงๆป่ะ
ฮะ
เจนนี่
จ๋า
คือ
ไม่เป็นไรพี่แต่งหน้าหนูจะเสร็จกี่โมง
คือพี่อ่ะไม่คิดเลยเว้ย ว่า วันนี้พี่มาแต่งหน้าแล้วพี่จะขายของได้เพราะพี่แค่คิดว่าวันนี้พี่มาแต่งหน้าพี่ไม่ได้คิดถึงปักตะกร้าเลยที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะ
อันนี้คือของที่เราใช้อยู่ตรงนี้แล้วก็ดึงมาเลย
นี่คือตะกร้า เพราะว่าวันนี้เจนนี่ถามว่าขายอะไรได้บ้างพี่ก็เลยบอกเอางั้นเอาโปรเนี้ยวันนั้นไปเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันทำตะกร้าไว้แล้วเข้าใจปะ นี่
บอกว่ารักคุณฉันนะคะ
ขอบคุณนะครับน้องฉัตรไม่เคยโกหกใครนะครับบอกเลยว่าสินค้าที่น้องฉัตร ทำเนี่ยคือมันใช้ได้จริงนะทุกคนทุกคนลองดูสิเห็นไหม อ่ะ มีตะกร้าอายไลเนอร์ด้วยนะ
ขออายไลเนอร์ได้ไหม
อายไลเนอร์อายไลเนอร์อายไลเนอร์อ่ะอายไลเนอร์ ขอตะกร้านี้หน่อย เป็นอายไลเนอร์กับ ดินสอเขียนคิ้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะเขียนอายไลเนอร์ให้ดูนะคะ วิธีการเขียนอายไลเนอร์ให้เราใครที่ตาเล็กอย่าเขียนเส้นใหญ่มากเพราะว่าให้เขียนเส้นใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ ชั้นตาหาย
อายไลเนอร์ขอราคาแรงๆได้ไหม
อายไลเนอร์ขอราคาแรงๆได้ไหม อายไลเนอร์ขอราคาแรงๆได้ไหม
ขอแรงๆเลยอ่ะ ปกติพี่ขายเท่าไหร่อะไรนะ
อายไลเนอร์เนี่ยปกติแท่งหนึ่งก็ประมาณเกือบสองร้อย
เออไม่เอาสิพี่ฉัตรขา
วันนี้ก็เป็นอายไลเนอร์กับดินสอเขียนคิ้วได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ อืม
คู่กันได้ไหมอ่ะเมื่อกี้บางคนยังกดไม่ทันอ่ะ
มีตะกร้าคู่เหรอ
มี
ตะกร้าเดี่ยวมีปะ
แต่ก็เดี๋ยวไม่มี
เอาเงาคู่
เพราะว่าอายไลเนอร์ตัวเนี้ยจะไม่ผลิตละ
ถ้าสมมติเราคิดแค่ค่าอายไลเนอร์แล้วดินสอเขียนคิ้วไม่คิดได้ไหมล่ะ
ได้
อุ้ยจริงปะ
ได้
อุ้ย
ก็เนี่ยเซ็ตคู่ได้ไหมล่ะ
ได้ก็คือ
อ่ะ
ขออายไลเนอร์ แล้วปกติอายไลเนอร์เท่าไหร่อ่ะ
อายไลเนอร์แท่งประมาณ เท่าไหร่นะเกือบเกือบสองร้อยเนาะอืม
แล้วพี่จะให้สองสองอย่าง
ดินสอเขียนคิ้วก็ ร้อยเท่าไหร่แล้ววะโอ้โหก็เกือบสองร้อยเหมือนกันก็สี่ร้อยอ่ะ
แล้วพี่จะให้เท่าไหร่อ่ะ
พี่ให้ สองร้อยกว่าบาทได้ไหม
ได้
เท่านี้ได้ไหม
ได้ ได้สองอย่าง
ได้สองอย่าง
มีมีให้กี่คนให้กี่บ้าน
เป็น ห้าสิบได้ไหมวันนี้เอาของมาแค่นี้
ดึงตะกร้ามาเลยป้าน้อย
เนี่ยมันเป็นอันนี้อายไลเนอร์นี้กับดินสอเขียนคิ้วหนึ่ง
อายไลเนอร์หนึ่งดินสอเขียนคิ้ว Brow It หนึ่ง
ใช่
เอาไหมทุกคน
เธอบ้าไปแล้วพันกว่าตะกร้า บ้าไปแล้ว ทุกคนดูตานี่นี่เวลาเขียนตานะ
เดี๋ยวดึงตะกร้าแป๊บ
ถ้าทุกคนแต่งอายแชโดว์แล้วไม่เขียนอายไลเนอร์อาจจะนี่ลืมตามองกล้องนิดนึง มันจะดูข้างนี้ พอไม่มีอายไลเนอร์ตาจะลอย พอมีอายไลเนอร์ปุ๊บเห็นไหมตาจะคม แล้วอายไลเนอร์เนี้ยคือหัวแบบเล็กมากอ่ะ นี่ ไหนวะ
ลูกค้าถามว่าทำไมไม่ผลิตต่อ
มันมีความยากและต้นทุนอายไลเนอร์ตัวเนี้ยสูงมาก
เข้าใจเลย
ใช่ แล้วเราก็อยากทำของดีให้ลูกค้าแบบนึกออกไหม
ค่ะ อืม
คือถ้าเราทำรุ่นใหม่แล้ว <laughs> ไอ้นี่ได้ไหมล่ะ คือ
ตาลอยยังไม่ใส่คอนแทค
ยังไม่ได้ใส่คอนแทคนะคะ อ่า แล้วดูดูเส้นมันนะ เส้นมันคมมากทุกคน อยากได้เพลง Oh my god เจนบ้างได้ไหม
ได้
ตอนนี้ร้องเพลงลอยกระทงจน ใจไปอยู่ท่าน้ำละ
นู่นนู่นนู่นปะ นู่นไปแล้ว
เขาบอกว่าอายไลเนอร์กับมาคาร่าได้ไหมมันเป็นคิ้วใช่ปะ
มันเป็นคิ้ว
ตะกร้ามันแก้ไม่ได้แก
มันตะกร้ามันแก้ไม่ได้ เป็นอายไลเนอร์กับดินสอเขียนคิ้วเถอะเพราะดินสอเขียนคิ้วคือรุ่น Pro Slim ทุกคน
ลูกค้าถามว่า palette ลดได้สักร้อยไหม
คนละสี ลดได้สักร้อยไปถึงอะไร
ร้อยบาท
มาเอาฟรีที่บ้านเลยมา
เออ
palette อ่ะ เอาจริงๆนะ พี่เล่า story ก่อนนะ ต้นทุนแพงมากนะ
โอ้ยพี่มันดูแพงเป็นพันก็ซื้อเหอะพันหกอ่ะ
พี่นี่พี่บอกก่อน นี่นะ ทุกคนดูนี่
มันพันหก
นี่ ทุกคนดู นี่เป็นลายฉลุนะ นี่เป็นลายฉลุนะ ไม่ใช่พลาสติกนะ ทุกคน รูปนี้รูปละสองแสนวางอยู่ที่บ้าน นี่แล้ว palette นี้ได้อะไรไปบ้าง นี่นะครับคอนซีลเลอร์ลิปสติก ที่ทาตา
อืม
แล้วก็ blush on เอาจริงๆหารเฉลี่ยห้าร้อยเก้าสิบหารเฉลี่ยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขอ palette ห้าร้อยมึง
เท่าไหร่เหลือสี่ประมาณ
ห้าร้อยเก้าสิบหารเจ็ดใช่ไหมครับ
เหลือสี่เท่าไหร่
แปดสิบสี่บาท
ช่องละแปดสิบสี่บาทอะ
ใช่ลูกค้าเนี่ยเขาพิมพ์กับว่าเขาพากันพิมพ์
ลิปสติกแท่งหนึ่งอะหาได้เหรอวะ
ไม่ได้
เข้าใจไหม
นึกออกหนูเข้าใจหนูซื้อได้หนูแบบพันหกหนูก็ไม่ติด
แล้ว มีออย แต่เมื่อกี้ลูกค้าซื้อแปรงสองพันกว่าบาทนะ
เออตลกมาก
ลืมตานะฮะลืมตานะ ทุกคนนี่น้องฉันก็ต้องรีบแต่งหน้าให้เจนนี่นะ เพราะเดี๋ยวเจนนี่ต้องไป รับยูจินนะ
หรือว่ารับก่อนแล้วกลับมาใส่ชุดไทยอ่ะ
รับนานไหมไม่นานใช่ไหม
ไม่นานหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าป้านกว่างไหม
ได้ ปิดมัน
เดี๋ยวเราคุยคุยให้ก่อน
หุย
ได้มา
เธอเอาจริงๆนี่มีใครถามจริงว่ามีใครกดกดเล่นปะ
ของพี่ฉัดยกเลิกเยอะไหมล่ะรอบที่แล้วอ่ะ
ตัวเลขมันขึ้น เธอไม่เยอะไม่มีเลย
จริงเหรอ
เธอพูดตรงๆนะจากใจนะประมาณสิบคน อันนี้พูด
ไอเป็นล้านน่ะนะ
ใช่
ยกเลิกสิบคนเองเหรอ
อ่ะถามดิใช่ป่ะนาที คนยกเลิกประมาณสิบออเดอร์เนาะ
ที่ผ่านมาใช่ไหม
ซึ่งใครยกเลิกนี่คือแบบ
มาแล้ว คิ้วกับตา
คิ้วกับตานะทุกคนอายไลเนอร์
ขอขอ คิ้วกับตาคู่นี้จาก
คิ้วนี่คิ้ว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 นี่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 คู่นี้คู่นี้คู่นี้
นี่หนึ่งคู่นี้
อุ้ยเสียดายไม่ได้เอาแพ็คไอ้นี่มาแพ็คอายไลเนอร์เนาะเราไม่คิดว่าวันนี้จะได้
ได้ อายไลเนอร์กับคิ้วมาแล้ว สองห้าเก้าเองเหรอ
เออสองร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกมากเจนนี่
กดด้วยดีกว่า
ถูกมากถูกมากมาสคาร่ารุ่น Forever หน่อย เออมาสคาร่ารุ่นเมื่อกี้
อันนี้มีของเยอะไหมคะ
ไม่เยอะ เอาจริงวันนี้ที่มาพี่ไม่ได้เตรียมตัวเจนนี่ เวลาพี่เบิกของพี่ต้องไปเบิกคลังใหญ่ก่อน
โอเค
มันจะมีคลังใหญ่แล้วก็คลังรองใช่ไหมเวลา
อย่าโอ้อย่างน้อยก็ได้ขายนิดๆหน่อยๆก็ดีค่ะ
ใช่อันนี้พี่มาเนี่ยใช่ไหม
อืม
พี่ก็ต้องเหมือนแค่เบิกของในสต็อกรองเพราะว่าสต็อกหลักอ่ะมันจะอยู่นู่นแต่ว่าพอสต็อกหลักมันก็ไม่มีของแล้วเพราะว่ามันก็ไปกันนึกออกไหมล่ะ ลูกค้ามันเป็นสินค้าขายดีอ่ะมันไม่ใช่สินค้าแบบ ขายไม่ออกนะ
นึกออกเลยค่ะพี่ได้ราคานี้หนูดีใจจะตายแล้วเนี่ยหนูในฐานะลูกค้านะใครไม่กดไม่เป็นไรตอนนี้เจนนี่กดก่อน
เจนนี่กดเองไปหลายออเดอร์แล้วนะ
โอ้ยพี่ฉันหนูซื้อตุ๊กตาเลยตอนเนี้ยพี่เวลาหนูไปซื้อที่ห้าง
อ่ะเจนนี่ดูตาเจนนี่ดูตาข้างที่ปัดมาสคาร่า
อุ้ย
นี่แค่มาสคาร่านะยังไม่ได้ใส่ขนตาปลอมนะ
พี่เวลาหนูไปซื้อที่ห้างหนูไม่เคยได้ราคานี้เลย
ใช่มันไม่มีอยู่แล้ว
เฮ้ยหนูดีใจอะ เหมือนพี่เอามาให้หนูอะ
จริงๆนึกว่าพี่นั่งแท็กซี่มาแล้วจ่ายค่าแท็กซี่ให้พี่นะ <laughs> วิธีดัดขนตานะครับทุกคนให้ดัดไปที่โคนกลางปลายนะครับโคนกลางปลายขึ้นอย่างนี้เลย นี่ลืมตานะฮะ นี่ แต่เอาจริงๆนะพี่อยากจะพูดเลยนะว่า palette Iconic นะมันคุ้มมากเจนนี่ตอนที่พี่ทำอ่ะพี่อยากคิดเผื่อผู้หญิงเลยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาผู้หญิงเดินทางไปไหนอ่ะ จะได้ไม่ต้องพกของแบบ
มันครบเลย
ไม่ต้องพกหลายอย่างอ่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่ฉัดลองจัดเซตให้เจนได้ไหมว่าถ้าเจนไปต่างจังหวัดง่ายๆอ่ะเอาอะไรบ้าง
ได้ เอาทุกอย่างวันนี้ เพราะว่าวันนี้แต่งอยู่ไม่กี่ชิ้นเองตั้งแต่หยิบมาเจนนี่เนี่ยมี แค่แป้งคิ้วตา อ่ะลืมตาดู ทุกคนดูสิ เฮ้ย
สวัสดีค่ะกำลังไลฟ์แบรนด์พี่ฉัดขอคูปองได้ไหมคะ
อุ้ย มีคูปองด้วยเหรอ
ขอได้เจนนี่ขอได้
นี่ให้ดูเดี๋ยวพี่จะสอนเทคนิคการไล่ดั้งทุกคน
ไม่ได้ขอให้ลูกค้านะขอให้เจนนี่
ขอให้ตัวเอง อันเนี้ยทุกคนที่เห็นอยู่ใน palette นะช่องเนี้ยไว้สำหรับไล่จมูกใครที่ดั้งนะครับไม่โด่งและอยากดูดั้งโด่ง ให้เอาตัวเนี้ย Blend blend ขึ้นไปแบบนี้ พอ blend เสร็จนะให้เริ่มจากปลายจมูกก่อนเพราะว่าคนเอเชียปลายจมูกใหญ่ เสร็จปุ๊บค่อยเอาตัวเนี้ยลากเข้าด้านข้าง ลากเข้าด้านข้าง อ่ะทีนี้หันไป
โอ้
เหมือนทำศัลยกรรมไหมล่ะ เหมือนทำจมูกไหมล่ะ ก็บอกแล้วว่ามันคูลมันเป็น contour เป็นคอนซีลเลอร์ เป็น lip
พี่ cushion เหมยตูคืออะไรคะ
cushion เหมยตู cushion เอ
คือ อะไรอ่ะ
ไอ อะทำตะกร้ามาเลย
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
นี่อะ cushion ตัวนี้ขายดีมาก
อุ้ยขอดูได้ไหมคะหนูไม่เคยซื้อขอโทษทีอันนี้ไม่รู้จัก
ได้อันนี้เป็น cushion ที่เหมือนประหนึ่ง retouch ผิว
อันไหนใช้จริงก็จะบอก อันไหนไม่รู้จักก็จะบอก
ออก
อ๋อ
ฮะ
ชิด
ได้
พี่ฉัดขอราคาเลยหนูจะซื้อ
ทำตะทำตะกร้าเลยชี้มา
หนูจะไม่ขอของพี่วันนี้ เพราะว่าพี่แต่งหน้าให้หนูแหละ
นี่ เธอ cushion ตัวนี้เหมือน
อุ้ยตายแรงมากดูติดดิ
retouch ผิวใช่
ดูติดดิ
ใช่ แล้วมันเบลอผิวด้วย มันเป็น cushion ที่เนื้อ soft matte
อุ้ยแรงมาก
feel อารมณ์แบบว่า
ปกติเท่าไหร่คะ
ปกติมัน มันเท่าไหร่นะ
พันกว่าบาทค่ะ
มันพันกว่าบาท
วันนี้ไม่ถึงวันได้ไหม
ไม่ได้ไม่โอ้ยได้
ไม่ได้ด้วยนะ
<laughs> ได้อ่ะ
ได้เหอะ
ได้อ่ะ
ขอร้อยตลับพอ
ร้อยตลับได้ไหม ช่วยหน่อยเถอะ
ได้
ถือว่าพี่เนี่ย มาหาเจนนี่ละ น้องเขาขอ
พี่หนูขอ TikTok คูปองไปมาแล้วค่ะ
เจนนี่
เอ้ยตกคูปอง TikTok ไปตอนนี้คูปองเข้าแล้วค่ะ
นี่เจนนี่ดูจมูกตัวเอง
ขอบคุณ TikTok นะ
รถ
อุ้ย TikTok น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณ TikTok นะครับทุกคน ขอบคุณ TikTok ด้วยปรบมือ TikTok หน่อย
โอ้ my god พร้อมแล้วนะคะ
อะไรนะ
เพลง Oh my god พร้อมแล้วนะคะ
แล้วถ้าอยากจะเต้นเมื่อไหร่บอกนะคะ
cushion พร้อมไหมล่ะ
cushion พร้อมไหมล่ะ อ่ะ cushion พร้อมไหม
พี่คะเซ็ต cushion ไว้ร้อยบ้านพอนะราคาเพราะหนูขอเอง
กำลัง set up ให้อยู่ค่ะ
ขอ
อันนี้
หนึ่งร้อยบ้าน
ร้อยบ้าน
แล้วก็ตัวนี้นะครับ
cushion มาเถอะค่ะผัวตามแล้วโอ้ย
บอกบอกแฟนบอกว่ารอก่อนแบบนึง ขอดูไลฟ์พี่เจนนี่ก่อนได้เทคนิคการแต่งหน้านะ แล้วก็เอาสีสว่างนะครับ สีตัวเนี้ย กดที่ตรงปลายดั้งนะครับ แบบนี้จมูกก็จะโด่ง เห็นไหม
สวยจังเลย
โด่งเหมือนทำศัลยกรรมเลยทุกคน
ยังไม่ใส่คอนแทคนะคะ
นี่ยังไม่ได้ใส่คอนแทคนะฮะ เหมือนเราแต่งหน้าตอนแต่งงานเลยเนาะ
ใช่หนูดีใจมากเลยอะ
นึกถึงตอนแต่งงานเหมือนกันเนาะ
ทุกคนได้ยินเสียงพูดชัดไหมวันนี้เจนนี่ใส่ไมค์
ทุกคนได้ยินเสียงพูดชัดไหมครับ
ขอฟัง
น้องฉัดก็ใส่ไมค์
ชัดไหมวันนี้เจนนี่ใส่ไมค์
หุยชัด คนได้ยินเสียงพูดชัดไหมครับ
มันชัดอยู่
น้องฉัดก็ใส่ชัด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 
cushion เท่าไหร่คะจากพันกว่า
แปดแปดแปดค่ะ
แปดแปดแปดแล้วเราไอ้นี่ได้ไหมอะใส่อะไรได้อีกไหม
มีคูปองแล้วก็มีแถมตัวบลัชค่ะ
เป็นนี่อ่ะเจนนี่เป็นอย่างนี้
ร้อยบ้านนะ อ่าป้าน้อย
เป็น cushion สองชิ้น
ดึงตะกร้า cushion หน่อย
cushion หนึ่งชิ้นกับตัว blush มี blush ไหมอ่ะ
จากพันกว่าเหลือแปดแปดแปดได้ร้อยคน
มี blush ไหม มันจะมีอันนี้ทุกคนจินตนาการนะหนึ่งตลับมี cushion แล้วก็หนึ่งตลับเป็นบัตรแก้ม หนึ่งตลับเป็นบัตรแก้ม เดี๋ยวไปเอามาให้นะฮะเปิดรูปได้ไหมเปิดรูป blush ได้ไหม ขนตาปลอมมา ขอขนตาปลอมหน่อย เอา
แป๊บนึงนะตะกร้า cushion ฉันเอาก่อนสามตลับ
เลยเหรอ
ใช่
กดเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวไม่ทัน
ทีนี้มันจะสองพันบ้านแล้วโอ้ย my god
เครียดเนาะ
ชีวิต ทำไมฉันไม่เตรียมตัวมาก่อนหน้านี้ถ้าฉันเตรียมตัวทำตะกร้ามาก่อนหน้านี้มันน่าจะดีมากเลย โอกาสของฉัน
หน้าหนูจะยับเยินไหมสวยอยู่เออ มึงเอ็นดูพี่ฉัดมาก คือ
มีขนตาปลอมน้องฉัดด้วยนะ
แค่อยากให้พี่เขามาแต่งหน้าให้ลอยกระทง ตะกร้า cushion รอแป๊บหนึ่งนะกำลังดึงให้
ทุกคนเอามือ
มึงคือไม่ได้เตรียมอะไรไว้จริงๆคือตอนนี้ตะกร้าก็ดึงอยู่ไม่ได้เตรียม
นี่เป็นอันนี้ อันนี้มันเป็น cushion blush ห้าร้อยเก้าสิบ
เลย
บวกกับตัว cushion รวมกันแล้วมันประมาณห้าหนึ่งพันห้าร้อยกว่าบาท
แล้วอันนี้ไม่มีตัวอย่างเหรอ
ไม่ได้เอามา มีไหมมีตัวอย่างไหมก็บอกแล้วว่าวันนี้มันสดจริงๆ ทุกอย่างมันคือสดหมด
แกบอกว่าราคาพี่ฉัดถูกกว่าจริงๆนะ
ถูกกว่าจริงๆ
เขาบอกว่าปกติไม่เคยได้ราคานี้เลย
ถูกกว่าจริงๆ
เจนฉันขอมาเตรียมเงินสำหรับบ้านเธอวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดนี้นะเจ็ดถึงสิบเอ็ดนี้มีไฮยาของพี่ฉัดด้วย มีซีรั่มใช่ไหม
มีวิซีมีวิซี
วีซีวีซีพูดผิด พี่ซีหนูรีวิวของพี่มาไม่รู้กี่ปีแล้วพี่รู้บ้างไหมเนี่ย
ใช่ รู้สิทำไมพี่จะไม่รู้ล่ะ
หลังคงหลังคลอดเนี่ย
รู้สิพี่เห็นทุกโพสต์แหละก็เราก็จะไปเจอกันตอนในนี้เลยงานพี่นนท์เลย
ใช่ ดีใจนะ
เราไปเจอกันเจนนี่ก็งานพี่นนท์ป่ะที่เจนนี่ไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
อ่ะเจนนี่ดูตา
โอ้
หวานมากเดี๋ยวจะทำ dolly ให้ด้วย
โอ
เดี๋ยวจะสอ้นสำหรับใครที่ซื้อพา